สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Cooper Channel นะคะ วันนี้ก็ยังอยู่กับเจ้าตัว MG อี เอส นะคะ วันนี้เจ้า MG อี เอส ของเรานะคะ จะพาไปกิน พาไปเที่ยว และพาไปรีวิวที่ไหน เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่ใช้ อี เอส มานะคะ มันทำให้รู้สึกว่าประหยัดค่าน้ำมันไปได้เยอะเลยค่ะ เงินเหลือๆก็เอาไว้กินเที่ยวช็อปได้เลย ร้านวันนี้นะคะที่เราจะพามานะคะ มันจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ อยู่แถวสายไหมนี่เองนะคะ เพื่อนๆแวะมาได้นะ อ่า ถึงแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวนะคะ บอกเลยค่ะว่าห้ามพลาดร้านนี้เลย เริ่มต้นกันด้วยที่หมูสะเต๊ะเลยนะคะ นี่หม้อไฟของเราใหญ่ยักษ์บึ้มเลยค่ะ พร้อมกับชุดผักนะคะ ชุดแรกค่ะ เนื้อวัวนะคะ สายเนื้อวัวนะคะ สามารถทานได้ค่ะ อันนี้จิบบี้ชอบมากค่ะ ก็สั่งบะหมี่เพิ่มนะคะ เป็นบะหมี่แห้งมาทานกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ อีกหนึ่งชุดค่ะ จะเป็นชุดเนื้อหมูค่ะ ใครชอบหมูก็ทานหมูได้ค่ะ หม้อใหญ่ยักษ์ขนาดนี้นะคะ ขอแนะนำค่ะ ทานสามคนนะคะ ถ้ามาน้อยบอกได้เลยว่าจุกค่ะ อ่ะ เราก็มันเริ่มใส่กันเลยค่ะ ใส่ใส่เข้าไปเลย หอมมากค่ะ น้ำซุปแล้วก็อร่อยมากด้วย เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ สามารถเดินทางมาได้เนาะ เขาอยู่ที่ถนนสายใหม่นะคะ หรือนะคะ อยากโทรสอบถามนะคะ ที่ร้านก็โทรได้เลยจ้า เดินทางต่อกันอีกสักหน่อยค่ะ พอดีว่าแบตใกล้จะหมดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแวะเติมแบตเตอรี่กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการเติมแบตเตอรี่เป็นยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแวะชาร์จไฟกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้บริการของ อี เอ Anywhere ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ อี เอ Anywhere มานะคะ แล้วก็ top up เงินลงไปค่ะ ที่ชาร์จสำหรับ อี เอส นะคะ จะอยู่ที่ด้านหน้าค่ะ เจ้า อี เอส ของเรานะคะ รองรับการชาร์จแบบ เอ ซี นะคะ แล้วก็ตัว ดี ซี ด้วยค่ะเมื่อสักครู่นะคะ เสียค่าชาร์จไฟไปเพียง แปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็ไปต่อกันเลย ในคลิปต่อไปนะคะ Cooper Channel จะพาเพื่อนๆไปตะลุย ไปชิมที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ